อันนี้มาที่บ้านของคุณพ่ออันนี้นะฮะ เขา อันนี้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับ นะฮะ เป็นศาสตร์ของการแช่น้ำร้อนนะครับ เนี่ย ในกะละมังนะครับ นะฮะ แล้วก็เกาอยู่อย่างนั้นแหละ นอนเกาเกา เพราะว่าการนอนนานๆ แบบเนี้ยทำให้หลังมันดีขึ้น ทำให้หลังมันได้ร้อน ทำให้ละลายหลังนะฮะ ละลายหลังนะครับผม นะครับ นี่ให้ละลายหลังนะครับ อ่ะ ตั้งแต่ลองลุกขึ้นมา ทีนี้ลองลุกขึ้นมา ค่อยๆ พยายามลุกขึ้นเองด้วยตัวเองเนาะ ลุกขึ้นนะครับ พยายามช่วยตัวเองนั่นแหละ ก็คือลุกขึ้น แล้วก็ทีนี้ก็เอาขาเข้าไปลงไปครับ ขาลงไปครับ ขาลงไป ขาลงไป ลอง นั่นแหละครับ ทีนี้ก็เกาครับ เกาไหล่ เกาคอ เกาหลังนะครับผม เกา นั่นแหละครับ เกาเลยครับ ส่วนไหนที่มันตึงอยู่ เราเกาเองเลย เกาอย่างนั้นแหละครับผม นั่นแหละ แล้วตรงหลังนี่ก็ลองเอาขูดนะฮะ ลองขูดกะละมังนะครับ ต้องโยก นั่นแหละครับ โยกโยกไปโยกมา โยกไปโยกมานะครับ นั่นแหละ นั่นแหละ มันจะละลายนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเหลืออยู่ เนี่ย เส้นเนี้ยแข็งตัว นี่ก็เริ่มละลายแล้ว มันคลายตัว แล้วมันจะคลายตัว ตรงไหนเกา เกาเองเลยครับผม เกาเลยนะครับ อันนี้เพิ่งจะทำวันแรกนะครับ เดี๋ยว